ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆปี วงการแพทย์ถือเอาเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง โดยให้เป็นวันพยาบาลแห่งชาติ ที่ในทุกๆปีจะต้องมีการร่วมกันจัดงาน และในปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงพยาบาลชลบุรี จังหวัดชลบุรี ก็ได้จัดงานสำคัญนี้ด้วย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานการเปิดงาน ที่มีการออกร้านจัดนิทรรศการอย่างมากมาย และที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ คงหนีไม่พ้นการบรรยายพิเศษของนายแพทย์แผนไทยที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนี้ ผู้ที่มีประสบการณ์ที่มากมาย ผู้ที่หลากหลายด้านวิชาการ ผลงานที่โดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก จากรางวัลในหลายประเทศ เป็นเครื่องการันตีถึงความยิ่งใหญ่ของวันนี้ และหมายความรวมถึงผู้ที่สนใจเข้ารับฟังกันอย่างเนืองแน่น ณ ห้องประชุมเฉลิมราชสมบัติ โรงพยาบาลชลบุรี ที่เนืองแน่นไปทั้งแพทย์แผนไทยและปัจจุบัน ทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไปจนถึงหมอพยาบาลอาชีพ ต่างหลั่งไหลกันมาลงทะเบียน เพื่อเข้าร่วมฟังบรรยายในครั้งนี้ เมื่อถึงกำหนดเวลา พิธีกรดำเนินรายการก็ได้กล่าวนามถึงวิทยากรผู้ทรงเกียรติ ตามด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี ก็กล่าวแนะนำให้กับผู้ที่เข้าร่วมรับฟัง แล้วจึงเรียนเชิญ วิทยากรที่ปรากฏตัวก็คือหมอบุณย์ อันเป็นที่รู้จักในนามเจ้าของพ็อกเก็ตบุ๊กที่เกี่ยวกับสาขาแพทย์แผนไทย หรือผู้ที่เคยได้รับฟังทางวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดระยอง หรือทางเว็บไซต์ ฟอร์ไลฟ์ไลน์ ดอท คอม ที่ฟังกันทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลก หรือผู้ที่เคยเข้ารับการรักษาณคลินิกแพทย์แผนไทยหมอบุณย์ จังหวัดระยอง อีกทั้งผู้ที่ทราบถึงการรับรางวัลต่างๆอย่างมากมาย จึงเป็นที่น่าภูมิใจในโอกาสที่ได้รับกับการเข้าร่วมฟังสัมมนาในครั้งนี้ ตลอดระยะเวลากว่าสองชั่วโมงที่สาระเนื้อหาเรื่องราวที่พรั่งพรูสร้างความเข้าใจเกิดความเชื่อมั่นผลิตอาหารสมองให้แก่ผู้ที่มีอาชีพสายแพทย์แผนไทยอย่างจริงจังกว่าสองชั่วโมงที่ได้สอดแทรกเนื้อหาและเสียงหัวเราะอยู่ไม่ได้ขาดการผสมผสานอย่างลงตัวของหมอบุณย์ได้ซึมซาบเข้าสู่สมองของแต่ละคนอย่างมากมาย ประโยชน์มหาศาลนี้จะกลายเป็นประโยชน์ส่งออกสู่สังคม ที่ผู้เข้าร่วมได้นำไปใช้ ความรู้ที่นำไปสร้างสรรค์สู่องค์กรของคนที่อยู่ร่วมฟัง แล้วนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้ต่อไป จวบล่วงสู่เวลาเลิกที่ทุกคนต่างพกเอาความรู้ความเข้าใจที่ได้จากหมอบุณย์คนนี้ คนที่ได้สร้างอเนกอนันต์ต่อสาธารณชนต่อสังคมเป็นสิ่งที่ส่งสู่การต่อยอดผลงานของท่านอันจะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติในการใช้วิชาการรักษาแก้ไขโรคภัยของคนวิธีการป้องกันที่ถูกต้องเกิดความรู้สู่สังคมได้ต่อไป โดยใช้วิธีทางของหมอบุณย์หรือแพทย์แผนไทยบุณย์พร ยี่มีคนนี้